ความรู้สึกแรกที่แวบเข้ามาเลยตอนรู้ว่าเราสอบติดแล้ว
<chuckles> ก็ดีใจที่ว่าเราทำได้แล้ว
อ่าปลดปล่อยอิสรภาพ <laughs> ปลดล็อกสกินทอง เป็นโอกาสดีนะครับที่เพิ่งประกาศผลไปนะฮะสำหรับสนามเตรียมอุดมนะครับ ที ยู รุ่น แปดสิบห้า นั่นเองนะฮะซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกว่าก็เป็นรุ่นที่แบบว่าเฮ้ยน้องๆแบบสุดยอดกันทุกคนเลยแล้ววันนี้พี่ก็มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับใครที่อยากจะเข้าศิลป์คำนวณหรือตั้งเป้าหมายไว้แล้วอยากได้เคล็ดลับอยากรู้ how to ดีๆวันนี้เดี๋ยวพี่มีรุ่นพี่พวกเรานะฮะที่เพิ่งสอบติดไปหมาดๆนะครับมาแนะนำแล้วก็เล่าเรื่องราวให้เราฟังโอเคไหม
สวัสดีค่ะ ฟ้าใสนะคะ นันท์นภัส ทองใสค่ะ
โอเคสวัสดีจ้าฟ้าใสแล้วปีนี้ ที ยู แปดสิบห้า เนาะเราได้อันดับที่เท่าไหร่เอ่ยของศิลป์คำนวณ
อันดับหนึ่งค่ะ
โอ้อันดับหนึ่งโอเคเยี่ยมมากเลย <laughs> ดีใจด้วยนะครับความรู้สึกตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่ไหม
หายแล้วค่ะ
อายแล้วเนาะโอ้โหคือตอนนั้นแบบว่าคิดไว้คาดหวังไหมว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นชื่อเราอะที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ อืม
อืมก็คืออ่ะสอบติดก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนแรก <laughs> ฟ้าใสมาจากมอต้นที่ไหนครับ
มาจากหาดใหญ่วิทยาลัยค่ะ
อ่าโอเคเนาะจากรยวเลยเนาะ
สำหรับศิลป์คำนวณนะคะ ก็สอบเป็นคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็สังคมค่ะ
โอเคคณิตนี่คือใช้ตัวเดียวกับสายวิทย์เนาะโอเคเพราะฉะนั้นแปลว่ามันก็จะอยู่ใน
ค่ะ
part เช้าเพราะสายคิดว่าเลขมันมีส่วนส่วนช่วยเรากับศิลป์คำนวณโดยเฉพาะมาถึง rank หนึ่งเนี่ยได้ขนาดไหนยังไงบ้างครับ
ก็คือข้อสอบช่วงเช้า
อืม
ก็จะคคณิตศาสตร์ก็จะเป็น สี่สิบ ข้อเลยแต่เหมือนสังคมกับภาษาไทยก็จะแค่
อืมครับ
ยี่สิบอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าโอเค
คือคะแนนมันก็จะเยอะนิดนึง
โอเคคะแนนมัน weight แบบ weight หนักสุดใน part เช้าแล้วเนาะคือเลขเนาะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดได้เลขดีมันก็ดึงได้เยอะเลยเราบริหารจัดการสองวิอ่าสามวิชานี้ยังไงทำอะไรก่อน
ค่ะ ตอนแรกทำคณิตศาสตร์ก่อนเพื่อเพื่อดูเหมือนกับว่าดูระดับโจทย์ว่าเราสามารถทำไปได้มากแค่ไหน
อืมอืม อ่ามีดูทรงกันนิดนึง
เออใช่ใช่พอพอทำไปสักครึ่งชั่วโมงก็คิดว่าแบบต้องไปดูข้อสอบ
<laughs> ครับ
ภาษาไทยกับสังคมแล้ว ก็ไปทำส่วนนั้นก่อน
อืม
แล้วก็กลับมาทำคณิตศาสตร์ต่อค่ะ
อืมโอเคเทคนิคนี้ก็โอเคนะแต่ว่าคือจริงๆเนี่ย main หลักๆอะเหมือนฟ้าใสทำไทยสังคมก่อนแหละเพียงแต่ว่าไอ้เว็บแรกที่ไปทำคณิตศาสตร์มันเหมือนเป็นการสแกนว่าเฮ้ยฉันจะไปเจอกับแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะพายุไต้ฝุ่นหรือจะเจอกับ depression ขนาดไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็มันก็โอเคพอเห็นภาพข้อสอบเลขปีนี้ยากไหมความรู้สึกเราหลายคนแบบพี่รีวิวหน่อย
ส่วนตัวส่วนตัวก็คือรู้สึกว่าพอทำได้แต่ว่า
อืม อืม
มันเร่งเรื่องเวลาคือข้อสอบสี่สิบ
อ๋อ
ข้อกับวิชาไทยสังคมอะไรแบบนี้ด้วยในเวลาสองชั่วโมงมัน
speed test เลย
ค่อนข้างเร็ว
เปรยๆน้องก็ได้ว่าเป็นที่หนูถนัดหรือสไตล์หนูเนาะหนูแบบว่าทำบทไหนหรือว่ารู้สึกว่าเนื้อหาเรื่องไหนมันไม่ยากมากอะสำหรับปีนี้ช่วยรุ่นต่อไปไกลนิดนึง
ส่วนตัวไปทำเรื่องอ่าพวกทฤษฎีจำนวนจำนวนจริงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าพวกแบบ
ใช่
หารลงตัวไหมขอรมอครนพวกแบบจำนวนจริงอ่ะที่มีรูทเลิศอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เก็บได้เยอะเนาะอันนั้นอันนั้นก็ออกเยอะเนาะ แล้วเรื่องไหนออกเยอะๆอีกบ้างอ่ะลองเล่าแชร์เลยก็ได้
ใช่ มันก็ค่อนข้างกระจายกระจายกันเลยค่ะ
ครับอืมอุ้ยแล้วเลขาละของแสลงเลยนะทางบ้านบอกโอ้ยเลขาแล้วยิ่งแบบบางคนจะสอบติดคำนวณอ่ะพี่เลขาหนูท้อมากเลยอ่ะเอาไงดีของฟ้าใสตอนหน้างานที่สอบไปเนี่ยได้เก็บไหมหรือว่ามันยากไหมหรือยังไงบ้าง
เลขาบางข้อก็ อาจจะถือว่ายากแต่บางข้อก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นค่ะก็ยังพอทำได้อยู่
เฮ้ยจริงพี่เห็นด้วยนะจริงๆบางคนไปปิดสร้างกำแพงกั้นเลยใช่ป่ะว่าอุ้ยฉันเห็นเลขาพอเห็นสามเหลี่ยมเห็นวงกลมเห็นบายบายละแต่จริงๆแล้วอะเลขามันอาจจะเป็นข้อง่ายแบบที่ฟ้าใสบอกว่าแฝงอยู่ก็ได้เพราะว่าของดีอาจจะคลุกดินอยู่
ใช่
<laughs> แนะนำหน่อยว่าถ้าน้องๆฝึกมาดีๆเนี่ยจากสี่สิบข้อเนี่ยควรจะทำให้ได้สักเท่าไหร่ไม่นับเดาดิ
คืออย่างน้อยก็รู้สึกว่าก็น่าจะได้ทำทำได้สักครึ่งหนึ่งก่อนประมาณยี่สิบข้อแล้วก็
อ่า ค่อยต่อถ้ามีเวลาเหลือ
ก็อย่างน้อยค่ะค่ะ
เอาอย่างนี้เลยเทคนิคการเรียนเลขให้สำเร็จก่อนดีกว่าเราเรียนเลขเราเรียนด้วยเทคนิคยังไงบ้างอะเออ ทำโจทย์หรือแบ่งเวลาหรือยังไงดีในใน how to การเรียนเลขของเรานะ
เออก็ ก็ต้องเรียนเรียนมาก่อนเรียนให้รู้เหมือนกับว่า ถ้าเริ่มจากตรงนี้จะไปอย่างนี้ได้ยังไงแบบก็เรียนค่ะใช่ก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆเพิ่มความยากของโจทย์อะไรไปค่ะ
มีที่มาที่ไป อ่า อืมทุกอย่างมันจะพิสูจน์มาจากที่มาอยู่แล้วเพราะพอเราเข้าใจที่มาเนี่ยมันก็จะลดความจำลงพูดถึงวันวันสอบกันดีกว่าว่าบรรยากาศตอนนั้นเช้าวันนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะต้องตื่นเช้าไหม
ก็ ตีห้าตีสี่ตีห้าค่ะ
ไม่มีพักเลยอ่ะได้ข่าวว่าปกตินี่รู้ใช่ไหมว่ารุ่นพี่ก่อนๆเขาแบบมีพักเที่ยงมีอะไรอย่างเงี้ยปีหนูนี่คือมาราธอนเลยสอบถึงกี่โมงครับ
สอบช่วงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงแล้วก็สอบช่วงบ่ายตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งเลย
แล้วเขามีอะไรให้กินไหมอะอย่างเงี้ย
ก็มีเป็น เอ่อพายกะหรี่ชิ้นเล็กๆกับน้ำหนึ่งขวดค่ะ
โอ้โหเห็นภาพ <laughs> น้องๆเห็นภาพเลยได้กินไหมดีกว่าอะ
ไม่ได้กินค่ะ
โอ้ทำไมหนูถึงไม่กินหรือว่ากลัวหรือว่ากังวลหรือว่าการบริหารจัดการตรงนั้นเอ่ยหน้างาน
ก็ใช่กังวลเรื่องโควิดด้วยแล้วก็
อืม
เหมือนเขาจะแจกข้อสอบก่อนสอบสิบห้านาทีจริงๆก็คือมีเวลากินแค่สิบห้านาทีเลย
โอ้เวลากินถ้าจะกินจริงๆก็คือสิบห้านาทีนั่นแหละอ่ะโอเค
ค่ะ
แล้วการพูดถึงว่าเข้าห้องน้ำดีกว่าแล้วตอนนั้นเนี่ยคือเขาอนุญาตให้เราไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรได้ด้วยไหมช่วงพักตรงนั้นที่กิน
ใช่ค่ะอนุญาตใช่ช่วงพักกับช่วงก่อนสอบ
แนวโรงเรียนกับไปสอบจริงในเตรียมอ่ะเออมันต่างกันไหม
รู้สึกว่าค่อนข้างต่างเลยค่ะคือเตรียมก็ใช้ความรู้ในหลายๆเรื่องแบบค่อนข้างหลากหลายเลย
อืม มาปนกันแบบสมมติว่าไม่ได้แบบใช้เรื่องเดียวอันนี้ปนอันนั้นอันนั้นปนอันนี้อ่าคือมันมีความมิติที่มัน
ใช่ ใช่ใช่
advance ขึ้นแล้วตอนที่เราเตรียมตัวอย่างตอนสอบเตรียมอะไรเงี้ยข้อสอบเก่าที่อย่างในคลาสสิกพี่จะทีละบทจริงๆพี่ก็จะใส่ข้อสอบเตรียมฝังฝังฝังไว้เลยเนาะจริงๆแล้วพอเราไปเจอหน้างานจริงอ่ะมันเซอร์ไพรส์ไหมหรือมันก็ประมาณนั้นแหละกับที่เราเตรียมไว้ให้
ก็เหมือนกับที่เคยเรียนมาเลยค่ะแต่ว่าก็น่ามันก็เพิ่มไปนิดนึง
อืม อ่าประยุกต์ต่อหน่อยคือมันโอเคบางข้อก็ใกล้มากๆบางข้อก็อาจจะเปลี่ยนเลขเปลี่ยนอะไรเพราะเลขเราไม่ได้เรียนให้จำถูกไหมมันเรียนให้แบบไปประยุกต์ไปอะไรอย่างงี้เนาะแอบดูประวัตินี้เจอพี่ครั้งแรกตั้งแต่สมัยอยู่มไหนนะครับ
ใช่ ใช่ มหนึ่งค่ะ
อืมเป็นเรียนแบบในระบบ Anywhere ถูกไหม
ใช่
การเรียนออนไลน์เนี่ยมันมันชุบมันมันมันก็เรียกอะไรมันได้ผลจริงไหมหรือว่ามีเคล็ดลับยังไงหรือว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคแต่เราเราผ่านพ้นมากับการเรียนออนไลน์
ก็ของ on demand ที่เป็น Learn Anywhere ก็
ครับ
เหมือนกับว่าเรียนได้แบบที่ไหนก็ได้เรียนตอนไหนก็ได้ด้วย
อืม
ค่ะก็คือเหมือนกับว่า ไปพอเข้าไปที่ศูนย์ตรงไหนที่คนนั่งน้อยๆก็ไปนั่งตรงนั้นได้อะไรแบบเนี้ยในช่วงของโควิดค่ะ
อืมก็คือแบบว่าอาจจะพก iPad พกอะไรไปแล้วก็ไปนั่งเรียนที่ที่สาขาหาดใหญ่ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ ใช่ ก็ถ้าสมมติว่าสมาธิหลุดในห้องเรียนบ่อยก็กลับมาอ่านเพิ่มอะไรหลังเวลาเรียนก็ได้ค่ะ กลับมาหาข้อมูลเพิ่ม
อืม หลายคนเลยโดยเฉพาะน้องๆต่างจังหวัดที่แบบพี่ป่านเราจะสอบติดไหมเราจะสู้เด็กกรุงเทพได้ไหมเราจะแบบนู่นนี่นั่นอ่ะคือมันเป็นคำถามที่เข้ามาทั้งทั้งเจอหน้ากันทั้ง ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยเนาะและในฐานะที่แบบโอ้ยหนูมาจากอ่าต่างจังหวัดด้วยแล้วก็โรงเรียนหาดใหญ่ที่แบบว่าอ่ะมีชื่อเสียงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากให้เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกภาคเลยด้วยก็ได้นะเออไม่ใช่แค่ภาคใต้ด้วยว่าอ่าเชียร์น้องๆหน่อย
ถ้าคิดว่าเราทำได้เราก็ทำได้ค่ะก็ มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ค่ะสู้ๆนะคะ
เป็นอีกอันนึงเนาะที่นะครับโมเมนต์ดีๆแล้วก็พี่ฟ้าใสนะฮะ ที ยู แปดห้า ที่หนึ่งศิลป์คำนวณนะก็ได้มาอวยพรนะฮะให้เราแล้วนะ <laughs> ว่าใครจะแบบว่าเจริญรอยตามศิลป์คำนวณนะก็สาธุเก้าเก้าไว้ตรงนี้นะครับ <laughs> ขอให้ทุกคนเนี่ยมุ่งมั่นและถ้าเรามีเป้าหมายแล้วรับผิดชอบกับความฝันพี่เชื่อว่าทุกคนก็สามารถพิชิตเป้าหมายของตัวเองได้เหมือนกันและวันนี้ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เราได้มาเก็บไอเดียดีๆไปละขอเป็นกำลังใจให้น้องๆเลยนะแล้วเจอกันนะฮะ